องค์ประชุมเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมแล้วทั้งหมด 349 คน ไม่ครบองค์ประชุมครับ
จับตามองให้ดีนะแต่ความเชื่อนะใช้ความเชื่อชุดความเชื่อมาทำการวิเคราะห์เรื่องของพลเอกประวิตร นะครับเรื่องของทักษิณมาจับมือกันดีลับกันผมเรียนย้ำไม่มีจริงไม่บอกโอ้ยแบบพัชรวาทก็ไม่จริงไม่ใช่ นะครับ ส่วนมันจะเป็นอย่างไรนะฮะก็คอยดูแล้วกันนะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะอย่าให้เขาเป็นคนกำหนดสถานการณ์จงเป็นผู้กำหนดสถานการณ์เอง นะครับที่ผ่านมาเกมที่ถูกกำหนดคือรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มีการใช้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับพรรคที่เสียเปรียบในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือพรรคของทักษิณนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสภาล่มสภาล่มแล้วสภาล่มอีก นะครับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจก็มีการวิเคราะห์นะฮะของสื่อมวลชนวิเคราะห์ว่ามีการตกลงกัน ระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับกับทักษิณชินวัตรโดยผ่านน้องชายของพลเอกประวิตรซึ่งเป็นอดีตผบ.ตร.ซึ่งการดีลครั้งนี้จะส่งผลทำให้ นะฮะในอนาคตนั้นจะมีการสนับสนุนให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะสสเต้ก็ไปยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์นะครับเพื่อจะตีความเรื่องของวาระ8 ปี
ท่านสมาชิกที่เคารพครับ ในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ตามข้อบังคับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 132 วงเล็บ 1 และตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศ 2563 ข้อที่ 101 กำหนดให้รัฐสภาต้องประชุมร่วมกัน เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จ ภายในเวลา 180 วันนับแต่วันที่ประธานได้บรรจุ ในระเบียบวาระการประชุม วันนี้เราพิจารณาวาระที่ 2 ในมาตรา 24/1 เป็นช่วงตรวจสอบองค์ประชุมเพื่อลงมติว่าจะให้เพิ่มหรือไม่ โดยที่ขณะนี้ ผมขออนุญาตที่ประชุมว่า หาก เราไม่สามารถพิจารณาได้เสร็จ ใน 180 วัน ตามกฎหมายและข้อบังคับนั้นก็ถือว่า เราให้ความเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เสนอตามมาตรา 131 โดยข้อที่ 101 กำหนดให้ถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ใช้เป็นหลักในการพิจารณาวาระที่ 2 ซึ่งใช้เป็นหลักนั้นก็เป็นมติที่ประชุมก็คือฉบับ ของคณะรัฐมนตรีนะครับก็เรียนให้ทราบถึงกระบวนการที่ดำเนินการครับ ขณะนี้ ผู้มาลงชื่อ องค์ประชุมเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมแล้วทั้งหมด 349 คน ไม่ครบองค์ประชุมครับ ขอปิดการประชุมครับ
คือวันนี้ผมจึงจำเป็นที่ต้องตัดสินใจมายื่น เพื่อหยุดพลเอกประยุทธ์นะฮะเพื่อไม่ให้เกินวาระ8 ปีนะครับ เป็นไปตามกฎหมายนะฮะทุกอย่างนะครับ เราให้เวลาพลเอกประยุทธ์ กับประเทศไทยกับประชาชนไทยมามากเกินไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ขอเวลาประเทศไทยบ้าง ขอเวลาประชาชนไทย ในการเลือกผู้นำประเทศ ที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองเถอะนะครับ เอกสารวันนี้ก็ค่อนข้างมีครบนะฮะ มีคำสั่งโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี สมัยรัชกาลที่9เนี่ยเมื่อวันที่24 พฤษภาสิงหา2557นะครับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะไม่ได้ โปรดเกล้าไม่ใช่เป็นหัวหน้าคสช.นะฮะโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ แล้วยังไม่มีคำสั่งโปรดเกล้าให้ออกนะฮะ แล้วก็พอมาในหลวงรัชกาลที่10ก็โปรดเกล้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอีกรอบหนึ่งวันที่11 มิถุนายน 2562นะครับ จวบจนปัจจุบันนะฮะ ยังไม่ได้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลย
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นสภาผู้แทนราษฎรล่มนะครับคุณชวนหลีกภัยก็ทำหน้าที่ดีที่สุดหลังจากที่ครบ180 วันนั่นหมายความว่าการล่มครั้งนี้เป็นการคว่ำ นะครับกฎหมายลูกนะครับตามสูตร500นั่นหมายความว่าจะต้องมาใช้สูตร100อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ ก็จะเข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญโดยนายแพทย์ระวีจะฟ้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความในเรื่องนี้ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าเกมนี้มันยังไม่จบหรอกราตรียังยาว นะครับและก็ต้องใช้ศาลรัฐธรรมนูญในการตีความศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้ชี้ชะตา ว่าตกลงเกมนี้จะไปในทิศทางไหนถ้าขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับก็ต้องมีการออกกฎหมายลูกใหม่และต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับเรื่องนี้จะเป็นเกมอีกยาว นะครับแล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะนะครับมีการบอกว่าคนกลางน้องชายคือพัชรวาทวงษ์สุวรรณเนี่ยน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นคนกลางในการประสานทักษิณจนเป็นที่มาของการคว่ำสูตร500นะครับเพื่อให้ฝ่ายทักษิณได้ประโยชน์และจะชู นะฮะพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี พิจารณางานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนย้ำนะฮะเกมเรื่องของสูตร500สูตร100นะฮะบัตรเลือกตั้ง2ใบมันยังไม่จบ นะฮะมันยังไม่จบมันมาได้ครึ่งทางเท่านั้นหลักของมัน นะฮะคือฝ่ายทักษิณกำหนดสถานการณ์ให้เขาได้เปรียบ กดดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกดดันให้มีการแก้ไขกฎหมายลูกเป็นสูตร100เพื่อให้เขาได้ประโยชน์มากที่สุดที่ผ่านมามีการหักจากสูตร100มาเป็นสูตร500และคราวนี้จากสูตร500หัก มาเป็นสูตร100เกมการเมืองตอนนี้จึงเข้าข่ายกระบวนการขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือการกลับมาเป็นสูตร100เป็นสูตร100ของพรรคพลังประชารัฐ นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ก็ยังไงจะเป็นสูตร100ยังไงจะเป็นสูตร500ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องของศาลเพราะตัวแปรต้น ขอไปฮะปรากฏการณ์เกิดแบบนี้ขึ้นมาก็มีการวิเคราะห์ไปว่านี่แหละนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะซึ่งปรากฏว่าก็มีรายงานว่า มีการคำสั่งให้สสเนี่ยนะฮะคว่ำ นะครับด้วยการไม่เข้าประชุมโดดประชุมนะถึง2ครั้ง นะฮะขณะที่ฝั่งทักษิณก็มีคำสั่งว่านายสั่งนะฮะให้โดดการประชุมทำให้การประชุมไม่ประสบความสำเร็จ นักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์กันต่อเลยอ้าวแบบนี้ก็เป็นการจับมือกัน ระหว่างพลเอก ประวิตร กับทักษิณนี่หว่าแน่นอนเขาก็มองว่าอ้าวถ้าจับมือกันแบบนี้คนกลางที่จะประสานงานในการจับมือได้ต้องเป็นพัชรวาทวงษ์สุวรรณ นะครับจึงเป็นที่มาคือความเชื่อชุดความเชื่อนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะคงคาดเขาก็คาดต่อไปอีกพอเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์ก็คาดต่อไปอีกว่านี่แหละ สงสัยอีกให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีดันพลเอกประยุทธ์ออกไป แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วไม่ใช่ คุณส่วนคอยดูแล้วกัน เหมือนที่นักวิเคราะห์จำนวนมากวิเคราะห์บอกว่าจะมีการ รัฐประหารในช่วงกันยายนปี 2563 กับ 64 ซึ่งผมเรียนมาตลอดไม่มี นะฮะซึ่งจนถึงวันนี้ก็ไม่มีการรัฐประหารจะครบ4 ปีเข้าไปแล้ว นะครับรอบนี้ นักวิเคราะห์ก็บอกว่าจับมือดีลกันแล้วจะให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับผมยืนยันว่าไม่มีหรอกในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับทำไม เกมนี้เนี่ยเป็นการย้อนรอยสุนัข ย้อนรอยหมาคอยดูไว้ดีแล้วกันเดี๋ยวหุ้นส่วนคอยดูมันจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อ นะครับจะไปรูปแบบไหนคอยดูแล้วกันที่ผ่านมาทักษิณเป็นผู้กำหนดสถานการณ์เกมนี้นะฮะกำลังพลิก นะฮะเกมล่าสุดม็อบ3นิ้วต่างๆก็ทยอยเข้าคุกมีคำพิพากษาไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นม็อบ3นิ้วมีคำพิพากษาของศาลออกมาติดไล่มันชุดเลย นะครับในวันที่15สิงหาคม ซึ่งในช่วงวันที่15สิงหาคมนอกจากสภาล่มแล้ว นะครับในเชิงดาราศาสตร์ปรากฏว่าดาวเสาร์เข้าใกล้โลกมากที่สุดนะครับนั่นหมายถึงมันจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นและจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น จับตามองให้ดีนะแต่ความเชื่อนะใช้ความเชื่อชุดความเชื่อมาทำการวิเคราะห์เรื่องของพลเอกประวิตร นะครับเรื่องของทักษิณว่าจับมือกันดีลับกันผมเรียนย้ำไม่มีจริงไม่บอกโอ้ยแบบพัชรวาทก็ไม่จริงไม่ใช่ นะครับ ส่วนมันจะเป็นอย่างไรนะฮะก็คอยดูแล้วกันนะต้องมีการแก้ไขธรรมนูญนะฮะอย่าให้เขาเป็นคนกำหนดสถานการณ์จงเป็นผู้กำหนดสถานการณ์เอง นะครับที่ผ่านมาเกมที่ถูกกำหนดคือรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มีการใช้บัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับพรรคที่เสียเปรียบในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือพรรคของทักษิณนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน
ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ
ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น
บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง
พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มันคง
เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริ วิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน